สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเทพเจ้าช่างโตนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับรถคันนี้สักนิดนึง
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะคันนี้ผมเห็นไปแข่งในรายการอะไรซูเปอร์เทอร์โบป่ะ
ใช่ครับซูเปอร์เทอร์โบ
มันมันอยู่ในพิกัดอะไรแล้วทำไมหน้าตาเครื่องมันถึงเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อันนี้เป็น Toyota Vios อ่าครับผมอ่าลงแข่งในรุ่น Division สี่
ดีสี่ว่างั้นเถอะ
ซึ่ง ใช่ครับ Division สี่ ซึ่งรุ่นเนี้ยอ่าถ้าเป็นเครื่องยนต์ เอ็น เอ เนี่ยจะเป็นอ่าพันห้าร้อยห้าสิบซีซี
พันห้าร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ ก็คือ หนึ่ง เอ็น แซด เนี่ยก็เครื่องพันห้าพอดี
อ่า
ใช่เราก็ปรับแต่งนิดหน่อย แล้วก็จะวิ่งกับอ่ารุ่นเทอร์โบพันสองเทอร์โบ ใช่ครับรุ่นนี้
พันสองเทอร์โบก็ C ที่ผมเห็นก็คือ ซี อาร์ แซด ป่ะใช่ไหม
ใช่ครับก็จะมีพันสองกับพันสามเทอร์โบ
แต่ก็มี
ใช่
เอ็น เอ ด้วยก็คือเป็นแจ๊ส
ใช่ครับ เอ็น เอ ก็จะมี Toyota มีแจ๊สส่วนใหญ่จะเป็น
แอล สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ ใช่
เรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวเลยไหม เอ็น แซด ที่ลงไปแข่งอ่ะหรือว่าก็มีคันอื่นด้วย
มีอยู่ครับมีจะมีรถผมแล้วก็มีอีกประมาณสักสองสามคัน
อ่า
ครับ ที่เป็น Toyota ใช้เครื่องหนึ่ง เอ็น แซด
ก็คือจำกัดความจุไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ซีซี ถูกป่ะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็จำกัดเรื่องของปากป่ะ
ใช่ใช่ครับ ถ้าเป็น
ปากต้องเท่าไหร่นะ
เอ็น เอ ต้องเป็นปาก ห้าสิบห้า มิล
หมายถึงว่าของสนามนี้แล้วก็ของรายการนี้เท่านั้น
ใช่ครับ คือจะเป็นกฎของเขาก็คือ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ เอ็น เอ เนี่ยอ่าปากทางเข้านะครับ ต้องมีขนาด ห้าสิบห้า มิล หรือว่าถ้าง่ายสุดก็คือใช้ลิ้น
อ่า
ห้าสิบห้า เลยก็ได้
ใช้ลิ้นห้า
ใช่ แต่อันเนี้ยเราใช้ลิ้นใหญ่ประมาณ หกสิบ กว่าๆนะฮะแล้วก็เรามา lead ตรงนี้เอา เรามี register ตรงนี้
อ๋อก็ยังถือว่าอยู่ในกฎอยู่ว่างั้นเถอะ
ใช่รี ใช่ครับ คือกฎเขาก็เขียนไว้เราก็ทำตามกฎที่เขาเขียนไว้
โอเคแล้วเครื่องเนี่ยคนจะบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไม Vios ทำไมท่อมันแปลกๆแล้วก็มีอะไรหัวชงหัวฉีดเนี่ยคุณเล่าเรื่องเครื่องให้ฟังหน่อยคันนี้มันมีอะไรยังไงบ้าง
ได้ครับ ก็ถ้าดูจากภายนอกครับก็คือ ถ้าคนเล่นรถโตโยต้าก็จะเห็นว่าท่อไอดีเนี้ยเป็นของ สอง แซด
อ่าสองแสน
ใช่ครับ สอง แซด ก็คือเรามาลองคำนวณดูพวกรันนง runner แล้วเออความยาวมันเหมาะกับอ่าเครื่องยนต์ของรถเรา
อืม
ซึ่งถ้าเทียบกับของกับของเก่าอ่ะเหมือนกับกับของเก่าวีออมันยาวกว่าเราเลยเอาตัวนี้มา มันมันเหมือนความยาวของไอ้ตัว runner มันสั้นแล้วมันเหมือนพอดีกับรอบของเราพอดี ก็เลยเลือกตัวสองแซดแล้วคือที่อู่เราพอมีเก็บเราก็เลยเอามาใช้มันง่ายแล้วก็ถูกด้วย
อ๋อ เรียกได้ว่าวิจัยพัฒนาแหละมันของพวกนี้มันก็ทดลองกันอ้าวแล้วทำไมมันต้องมีตั้งอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแปดหัวฉีดเหรอ
ใช่ครับ อ๋อนี่หัวฉีดนะอันนี้ก็ฉีดหัวฉีดนี่ก็เป็นหัวหัวฉีดหลัก
หัวฉีดหลัก
ใช่ครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ที่เราเพิ่มมา เราอยากให้ตัว คือเราก็ลองวิจัยอ่ะเราอยากเพิ่มหัวฉีดตรงนี้เพื่อให้อากาศมันเย็นขึ้น
ให้อากาศมันเย็นขึ้น
ใช่ สมมุติว่าอากาศมันวิ่งเข้ามาฮะแล้วมันวิ่งเข้าไปเลยอ่ะบางทีอากาศมันได้รับความความร้อนจากภายนอกเข้ามาใช่ไหมประมาณสี่สิบห้าสิบองศา
อ่า
แล้วตอนนี้เราก็จะฉีดช่วย แต่
ฉีดน้ำมัน
ใช่ครับ ไอ้ตัวนี้ใช้เป็นน้ำมันแอลกอฮอล์
เขาเรียกว่าเมทานอลไหม
ใช่
อ๋อก็คือฉีดเม็ดนั่นแหละ
ใช่
โอ
มัน้ก็มีของแต่งที่เขาฉีดเอาไปฉีดเมทานอลอะไรพวกนี้แต่
เออ
อ่าเชื้อเพลิงที่เราวิ่งอยู่ตอนนี้แล้วก็เป็นเมทานอลอยู่แล้ว แล้วก็เลยทำไมเราไม่เอาไอ้เชื้อ
เมทานอลมาฉีดเพิ่มไปเลย
เออมาฉีดเพิ่มเพื่อให้อากาศตรงนี้มันเย็นขึ้น
เอาแล้วจาก Data ของกล่องนะมันเย็นขึ้นจริงไหมหลังจาก
เย็นเย็นเย็นขึ้นเลยครับ ก็คือ พอไปวิ่งกลับมาเนี่ยหรือว่าจูไนโน่เนี่ยจับตรงนี้คือเป็นไอ้น้ำเกาะเลย
ไอ้น้ำเกาะเลยเหรอ
ใช่เป็นน้ำ
คือปกตินี่มันก็จะแบบมีความอุ่นๆร้อนๆแบบสักสี่สิบห้าสิบอะไรอย่างงี้ถูกป่ะ
อุ่นๆนะ อันนี้คือจับเย็น เย็นกับอุณหภูมิตัวเลย
อ๋อ
แบบจับไปไอ้น้ำเกาะเลย
เพราะมันเมทานอลอะเนาะ
ใช่ฮะแล้วมันช่วยให้อากาศที่เข้าไปมันเย็นขึ้น คือเราต้องการให้มัน เย็นขึ้นนะฮะ
เออแล้วทำไมต้องเป็น V mount อ่ะ
อ๋อ ก็เนี่ยนะระระบายอากาศนะเพราะว่า
เฮียนึกว่าเป็น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น
เพราะว่าต้องระบายอากาศให้มันดีที่สุดนะครับ เพราะว่า
สนามบุรีรัมย์แม่งร้อนปะเกี่ยววะ
ร้อนหมดแล้วช่วงนี้ร้อนร้อนร้อนตั้งแต่สนามแรกมาเลยนะ
สนามแรกคือที่ที่ไหน
ปี บุรีรัมย์เหมือนกันนะ
บุรีรัมย์เหมือนกัน
บุรีรัมย์เหมือนกันก็คือ เมื่อก่อนเราก็เคยตั้งธรรมดาแล้วเราเห็นว่าความร้อนมัน คือพออากาศมันเข้าแล้วมันไปอุดอู้ตรงเนี้ยฮะมันใช่
อ๋อแต่ถ้าอากาศเข้านี้มันก็จะแล้วก็ออกไปทางฝากระโปรงถูกไหม
พอเราทำวีเมาส์ ใช่เพราะเราเจาะฝากระโปรงมาแล้วพอมันเข้ามามันก็ออกเลย มัน
อ๋อแบบทรงรถแข่งอ่ะง่ายๆคุณจินตนาการถึงพวกแลมโบอะไรอย่างเงี้ยที่จะมีแบบพุ่งแบบสกู๊ปข้างหน้าอะไรกันอ่ะ
อะไรง่ายๆเราง่ายๆก็โลตัสก็ได้โลโลตัสนะเออแล้วก็แบบอิงกับดูมาจากโลตัสด้วยอะไรเงี้ยเพราะเรา
อ๋อโลตัส อ่า
เคยเห็นเคยซ่อม แล้วก็ พอวิ่งจริงๆอ่ะมันพัดลมเราไม่ได้ทำงานเลยนะแบบว่าตรงเนี้ย สมมติปกติเราตั้งพัดลมอาจจะทำงานประมาณสักเก้าสิบแต่พอวิ่งจริงๆอ่ะมันวิ่งไม่ถึงเก้าสิบคือ
ก็แสดงว่ามันเย็นมาก
ใช่พอมันมันวิ่งปะทะลมปุ๊บเนี่ยพัดลมไม่ได้ทำงานโหลดโหลดไม่มีกับตัวรถเลย
เออสุดยอดว่ะเจ๋งว่ะ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้อะไรอันนี้อะไร
อ๋ออันนี้เป็น oil ของอ่า น้ำมันเกียร์ฮะอันนี้เราลด
ออยน้ำมันเกียร์แล้วออยเครื่องก็อยู่ตรงนี้ไหม
เราลดความร้อน ใช่ครับเอาเครื่องเรา ไว้อยู่ตรงนี้ฮะอยู่ด้านนี้
อ๋อนี่คือเคล็ดลับของคันที่วิ่ง
<laughs>
อ่าบุรีรัมย์แล้วความร้อนไม่เป็นอะไรก็คือเขาทำกันขนาดนี้เลยนะ
ใช่ความร้อนไม่ขึ้นนะความร้อนนิ่งๆอยู่ประมาณแปดสิบต้นๆอยู่เงี้ยฮะ
แล้วไอ้ผลการแข่งขันหมายถึงว่าจากสนามที่แล้วมาสนามเนี้ย คันนี้เป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าเอาไม่ไม่ได้ผลก็ได้แต่หมายถึงว่า feeling การขับหรือว่าอะไรที่เราพัฒนามาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ หลักๆปีนี้แล้วก็ คล้ายๆปีที่แล้วครับ แต่ว่าเราก็พัฒนาเรื่องช่วงล่างเพิ่ม อ่าช่วงล่างเพิ่ม
แล้วคุณทำอะไรอ่ะ
ก็ผมปรับใส่พวกอ่าลูกหมากเป็น low center มาใหม่ก็สนามแรกก็อาจยัง setting ไม่ค่อยได้ เพราะว่าเราเราเพิ่ง setting ใหม่ไง
อ่า
ครับ แล้วก็เครื่องยนต์เครื่องยนต์เราก็ step คล้ายๆเดิมมาเครื่องยนต์ คือคล้ายๆกับปีที่แล้วแต่ว่า อันนี้เอาถ้าพูดตามจริงอ่ะมันเหมือนเป็นเครื่องสำรองเรา
เป็นเครื่องสำรอง
ใช่เพราะว่าเครื่องจริงอ่ะมันพังตั้งแต่สนามสนามแรกไปแล้ว
อ๋อ
ใช่แล้วแล้วก็สนามที่วิ่งล่าสุดครับสนามสามกับสนามสี่เงี้ยเราใช้เครื่องสำรองวิ่งเพราะเราทำเครื่องไม่ทัน
เครื่องสำรองวิ่งอย่างน้อยมาก็ต้องมีสักสองร้อย
ใช่ประมาณสองร้อย
สองร้อยหน่อยๆอ่า
สองร้อยสิบประมาณเนี้ยสองร้อยสิบ ใช่เอาเครื่องสำรองวิ่งแต่ว่าที่เราจะวิ่งล่าสุดเนี่ยก็คือ เราเปลี่ยนแค่ ท่อนบนท่อนฝาอย่างเดียว
อืม
ท่อนฝาก็คือเหมือนกับว่าสนามที่เราที่ที่เราวิ่งไปอ่ะ เหมือนฝามันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เหมือนกับว่าของแต่งของซิ่งมันไม่ได้เยอะมากฮะแล้วมันมีโอกาสที่จะเกิด
อืม เอ็กซ์เดนว่างั้นเถอะ
ใช่ไม่ว้าวก็สปริงหรืออะไรอาจจะมีปัญหาได้ตอนนี้เราก็
อ่า อันนี้ไอ้คันนี้คุณบดวาล์วเองไง
ใช่ครับบทวาว
เออ
<laughs> ก็ทำทุกอย่าง ก็ทำเกือบทุกอย่างอะที่ที่ทำให้รถมันสมบูรณ์ที่สุดฮะ
อ่าโอเค
ใช่ฮะ
อ่ะพาดูภายนอกนิดนึง เอ้ยซูเปอร์เทอร์โบนี่เขาบังคับใช้ยางยี่ห้อนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นฮันคุก อ่า แซดสองสองหนึ่งฮะ
อันฟูแค่สองสองหนึ่งวิ่งดีไหม
เป็น
ในสนาม
วิ่งดีครับวิ่งดีวิ่งดี
เออถ้าสมมุติเทียบกับพวกแบบ อ่า slick ของยี่ห้ออื่นอ่ะคุณคิดว่าไงมั่งเท่าที่เคยเท่าที่เคยวิ่งมาในสนาม
อ่าที่ผมเคยวิ่งอ่ะจะมีอีก อีกอีกแบรนด์หนึ่งตองแปด
เออ
ก็อันนี้ถ้าเทียบกันอันอันนี้จะดีกว่า
อืม
ใช่อันนี้ตัวนี้มัน treadwear แปดสิบอะ ถือว่าเหนียวเลยเพราะว่าวิ่งทีพวกคียงขี้ยามันเกาะมันเหนียวมากครับ
เออจริง แต่ถ้าวิ่งใช้งานในท้องถนนก็ระวังกันนิดนึง
ครับเพราะว่า treadwear มันน้อย
treadwear มันน้อยน่าจะหมดไว
ครับ
อ๋อเบ้าโช้คก็มีการทำมา
ใช่
เพราะว่า Vios เดิมมันเป็นหัว
ใช่ครับของเดิมจะเป็นเบ้าแล้วก็มีน็อตตัวเดียวอันนี้เราก็ทำใหม่เพื่อให้มันปรับอ่า
โอ้โห camber ฮะ
ใช่ฮะอันนี้เราปรับเป็น caster เราดันไปด้านหลัง
อ๋อปรับ caster ด้วย
ใช่ฮะ
ไหนขอดูรถหน่อยสิ ป๊าบ เปิดมา ก็ dashboard ก็ยังรูเหมือนเดิม
ใช่ฮะ
ก็มีเตียรู
ข้างในก็ เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมาก
เฮ้ย รถแข่งมันต้องติดแอร์หรือเปล่า สมัยนี้มันร้อนเกินไปแล้วนะ มีมีแผนไหมแบบ
โอ้
เฮ้ยโหผมอยากได้แอร์ไฟฟ้า เพราะชุดนักแข่งเนี่ยผมเห็นแต่ละคนเขาใส่เนี่ยโอ้โหโคตรร้อนเลย
อืม ร้อนฮะแต่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนไอ้แอร์ไฟฟ้าเนี่ย แต่ช่วงเนี้ยร้อนร้อนจริงๆฮะ ก็ทำได้แค่แบบว่า ก่อนแข่งก็เอาเอาเสื้อไปชุบน้ำชุบอะไร
อ๋อ
ช่วยได้เยอะจริงฮะตอนแรกอะผมก็ไม่ได้ทำหรอกแต่พอมาลองทำพี่โอพี่พี่โอบอกให้ลองทำดูเออมันช่วยได้จริง
อ่ะ และคำถามอีกอย่างหนึ่งรถแข่งติดฟิล์มได้ไหม
ติดได้ครับติดได้
แล้วคุณติดไหม
จริงๆจะติดแต่ว่าก็ยังไม่ได้ติดสักที ฟิล์มฟิล์มด้านหน้าอย่างเดียวนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นอะคริลิกหมดแล้ว
อ๋อเขาติดแค่ฟิล์มด้านหน้าอย่างเดียว
ใช่ ใช่ด้านหน้าเนี่ยเพราะว่าด้านหน้าเป็นตัวของของเดิมเป็นกระจกนิรภัยเหมือนเดิม
อืม อ๋อเขาบังคับใช่ไหม
ใช่ครับเขาบังคับต้องเป็นไอ้ลามิเนตสองชั้น
เอาแล้วอะคริลิกมันติดฟิล์มได้หรอ ไม่ได้มั้ง
ไม่น่าได้อะอะคริลิกติดไม่ได้อันนี้เราก็ลดน้ำหนักนะ อะคริลิกอะ
คันนี้นี่สักกี่โลได้ประมาณสัก
ถ้า
พัน ตันหน่อย
เนี่ยถ้าถ้าพิกัดของของรุ่น อี สี่ จะเป็นตันหกสิบ
อ๋อ ตันหกสิบ
แต่ว่าคันเนี้ยถ้ารวมน้ำหนักผมแล้วก็ลงไปวิ่งจริงอ่ะ มันจะเริ่มประมาณตันหนึ่งแล้วก็จะขับไปเรื่อยๆจนเข้าเส้นชัยน้ำน้ำมันก็จะลดอยู่ประมาณสักตันเจ็ดสิบกว่าตันหกสิบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวิ่งไปน้ำมันลดลงไปเรื่อย
ตันหนึ่ง อืม เอามีคำถามสมมุติว่ามีเพื่อนๆแบบพี่ผมอยากทำแบบ Vios แบบพี่มั่ง เอาแบบสมมุติ step นี้เลย ต้องใช้เงินเท่าไหร่
step นี้วิ่งสนาม
เออ step นี้เลย
วิ่งสนาม
อ่ะสมมติมีสองอันก็ได้เอาเป็น เอ็น แซด เอ็นแซด
อืม
วิ่งสนามก็คืออย่างของคันพี่โอใช่ไหม
อ่า
กับคันเนี้ยที่แบบโมแบบจัดเต็มจัดหนักอ่ะ
ครับ
มันต้องราคาประมาณเท่าไหร่ แบบต้องกำเงินไว้เท่าไหร่
ผมว่าน่าจะต้องมีสักตีสักน่าจะห้าแสนนะ
หมายถึงว่าแค่ Vios ใช่ไหม
อ่าแค่คือสมมุติว่าเรามีรถอยู่แล้วนะ
หรือคันนี้ อ่า
สมมติว่าเรามีรถอยู่แล้วผมคิดว่าเครื่องยนต์เกียร์อะไรต่างๆเนี่ยน่าจะมีสักห้าแสนน่าจะได้ทั้งเครื่องเกียร์ระบบภายในอะไรเงี้ย
อืม ก็ต้องลองมาคุยกันดู เพราะว่าพวกนี้มันมีรายละเอียดยิบย่อย
ใช่ใช่ฮะ
อ่ะแล้วมีคนบอกเฮ้ยผมอยากมาแข่งเนี่ย
ใช่มีอะไรอยู่ด้วย
คุณรับทำรถแข่งไหม หรือว่าตอนนี้แบบว่าทำรถตัวเองก่อน
รับครับรับ ก็ทำรถตัวเองก็รถคันนี้เราก็เหมือนกับโฆษณาครับว่าเอออู่เราทำได้นะเราสามารถทำได้
อ๋ออันนี้คือรถโฆษณาเออถ้าใคร
ประมาณนั้นเพราะว่าเราก็ไอ้ไอ้นี่อยู่เราก็คิดอยู่ว่าเออถ้าสักพักอาจจะปีนี้วิ่งจบอาจจะเอออยากหาคนมาขับมาเช่าลองขับดู
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เราเหมือนพัฒนาไปประมาณสักสามปีแล้ว
อืม
เราคิดว่า
มันอยู่ตัว
ใช่แล้วเราเจอข้อผิดพลาดเจออะไรต่างๆเราก็แก้แก้จนมารถมันเริ่มนิ่งขึ้นแล้วรถมันวิ่งเสถียรขึ้นแล้ว
อืม
เราก็เลยเอออยากให้คนได้มาลองขับอยากให้ปล่อยเช่าได้ให้คนมาลองลองดู
อุ้ยเฮียเช่าสนามเท่าไหร่วะเนี่ยอยากขับเหมือนกันเนี่ย
ก็เดี๋ยวเรื่องนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่ายังไงแต่ว่าลอง
ลองมาดูก่อน
ใช่สนใจลองมาดูลองมาคุยกัน
ลองมาดูรถก่อน ว่าแบบเฮ้ยโหอยากขับหรือเปล่า
ใช่ เพราะเราก็มีพิกัดเวลาของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยคันนี้วิ่งบุรีรัมย์เท่าไหร่ เอาเวลาแบบเบสที่คุณขับอะ
ประมาณอยู่ห้าเจ็ดหนึ่งฮะที่
หนึ่งห้าเจ็ด
ใช่ฮะ
ในพิกัด เอ็น เอ เนี่ยนะ
ใช่ฮะที่ที่เคยวิ่งได้เลยฮะ
อุ้ยเร็วมาก วันนั้นต้องเป็นวันที่อากาศเย็นๆไหม
ก็ได้ฮะเป็นวัน
เพราะว่าถ้าอากาศร้อนมันก็อาจจะแบบ
ใช่ฮะ
เวลามันจะขึ้นมากเกี่ยวปะ
ก็เกี่ยวเรื่องนี้ก็มีเกี่ยวก็แล้วก็อาจจะไม่ได้เรื่องเรื่องของคนนี่แหละบางวัน
อืม บางวันดี บางวันไม่ดี
เออใช่ฮะบางวันอาจจะได้
เอ้ย มีคำถามต่อแล้วคุณจะแข่งคันนี้ Super Endurance ป่ะยี่ห้าชั่วโมง
อ่าคันนี้น่าจะเน้นวิ่ง sprint race ซะส่วนเป็นส่วนใหญ่ฮะ
sprint race ประมาณสิบห้ารอบอะไรเงี้ย
ใช่อะไรเงี้ยสิบกว่ารอบสิบห้ารอบเพราะว่าเราทำเครื่องตัวนี้มาเพื่อวิ่ง
อืม
sprint race โดยเฉพาะ
อ๋อ มันเป็นเครื่องสำหรับนี้ ถ้าเครื่อง Endurance ก็จะอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับมันก็จะเป็นอีก step หนึ่งไป
แต่ปีนี้ก็คือได้เห็น Tornto วิ่ง Endurance แน่นอนไอ้ปีนี้เดี๋ยวปีปีหน้าวะ ปีหน้าดิ
ปีน่าจะปีนี้ครับแต่แต่ว่าอาจจะเป็นรถรถอีกคันหนึ่งอะไรเงี้ยอาจจะเป็น
อ่า
อาจจะเป็นรถอีก step หนึ่งอะไรเงี้ยใช่ฮะ
อ๋อฝากฝากเคลียร์กันด้วย ฝากอูหนะครับ ฝากอูหนะครับ
ก็อู่ Tornto นะครับย่านประชาชื่นทำรถซิ่งรถบ้านเข้ามา ทำเข้ามาดูได้ครับ
ทำยี่ห้ออะไรบ้าง
ก็หลักๆก็โตโยต้าฮะโตโยต้า
แต่จริงๆก็ก็เข้ามาดูก่อนก็ได้
ใช่ครับแล้ว
ถ้าได้ก็บอกได้
ใช่ก็จริงๆก็ทำเกือบทุกยี่ห้ออย่างนี้ครับเปอร์โยนี่ก็มี
เออ
เอสนี่ก็มี ก็
เพราะว่าผมก็เอาอีซูซุมาทำที่นี่แหละ
มันก็มันก็มีเยอะฮะแบบว่าแต่ว่าหลักๆเราทำโตโยต้าถ้าเป็นการ modify หรือว่าปรับแต่งไม่ไม่ว่าจะขับในสนามขับในถนนซิ่งถนนอะไรเงี้ยแล้วก็ทำโตโยต้าเป็นหลัก
อ่า
ก็เดี๋ยวฝากไว้ด้วยครับอ่า มิถุนา วันที่ประมาณสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยฮะสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเดี๋ยวจะวิ่งสนามห้ากับสนามหกเป็นเป็นรอบสุดท้ายแล้ว
อ่า ของคันนี้
เรา ใช่ครับของของรายการนี้ก็เอาคันนี้ไปวิ่ง
อ่า
ใช่ครับ
เบอร์เบอร์สี่สองสาม
สี่สองสามครับ ใช่
ก็ติดตามดูกันได้นะฮะ ก็คันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ผมเห็นในไลฟ์คือเขาลูดขวามาแล้วเขารอดใช่คันนี้ป่ะ
<laughs> ครับ
เยอะคือถ้ามาซ้ายปุ๊บก็คือหม่งเลย
เออครับ
เออคันนี้แหละต้องไปหาดูในไลฟ์ย้อนหลังนะครับเขาลูดขวามาแล้วเขารอด
ครับก็ ก็รอด <laughs> ดีดีดีว่าออกออกถูกทางนะ
ก็รอดก็รอด เออ โอ้ขอบคุณมากครับวันนี้โอ้โหเต็มอิ่มครับเต็มอิ่มพาดูรอบรถอีกทีนึง
ครับ
กับ รถ Vios ที่เป็นรถแข่งโดยสมบูรณ์นะครับ ของ
รถแข่งของจริงนะ
รถแข่งของจริง
มีบาดแผลเต็มเลย
มีรอย รอยแบบสนามรบมา ฝากกันมาด้วยครับ Tornto ครับผม สวัสดีครับ